ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข
สวัสดีค่ะกราบเรียนคณะอาจารย์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ชาวปอโทรุ่นที่เก้าทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมานำเสนอนะคะในหัวข้อเรื่องที่ว่าการศึกษางานวิจัยนะคะ โปรแกรมพัฒนาสำหรับครอบครัวตามหลักพุทธจิตวิทยานะคะ โดยนางสาวมนัสนันท์ประภัสสรพิทยาค่ะ แล้วก็นะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะ ไปเริ่มนำเสนอนะคะ เรามาดูสมาชิกกันก่อนนะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ คนแรกเลยค่ะสมาชิกของเรานะคะ นั่นก็คือพระมหาสมคิดคัมภีร์เมธีเพชรดีนะคะ ท่านที่สองนะคะ ก็คือนางสาวธัญพรอนุกูลพี่กุ้งนะคะ ท่านที่สามนางทิพย์วรินทร์นะคะสิริกุลธราสกุลหรือว่าพี่อ้อนะคะ ท่านที่สี่นะคะ นางสาวพันทิพย์ทิพวรรณหรือว่าพี่เจี๊ยบนะคะ ท่านที่ห้านางสาวทัศอรเพชรรัตน์หรือว่าพี่อ่อนค่ะ ส่วนคนสุดท้ายนะคะ ก็คือพิยดาบุญมีหรือว่ากันตองทุ่งเงินค่ะ วันนี้ทำหน้าที่ เอ็ม ซี หรือว่าพิธีกรค่ะ ส่วนหัวข้อนำเสนอนะคะ ที่จะมาพูดแล้วก็นำเสนอให้กับพวกเราได้ฟังกันนะคะ ก็คือพี่เจี๊ยบพันทิพย์นะคะ จะนำเสนอชื่อเรื่องคำถามวิจัย แล้วก็มีทั้งวัตถุประสงค์นะคะ ท่านที่สองนะคะ ก็คือท่านสมคิดและพี่ออนทัศอรนะคะ จะพูดถึงเรื่องทฤษฎีหลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนะคะ จะมีพี่กุ้งธัญพรนะคะ จะนำเสนอนิยามศัพท์นะคะ ตัวแปรแล้วก็ประโยชน์ของงานวิจัยด้วยค่ะ ส่วนพี่อ้อทิพย์วรินทร์นะคะ ก็จะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับงานวิจัย แก้ปัญหาใดบ้างนะคะ แล้วก็จะมีการพัฒนาวัยใดจากทฤษฎีเอริสันนะคะ จากนั้นนะคะ ก้านตองจะมาสรุปให้อีกทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ค่ะ พี่ๆเขาพร้อมแล้วค่ะ เจอกับคนแรกเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เจี๊ยบพันทิพย์ต่อเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะก้านตอง มาเริ่มในหัวข้อแรกกันเลยนะคะ งานวิจัยที่กลุ่มเราได้ทำการศึกษาและวิเคราะห์เนี่ยก็ชื่อเรื่องว่าโปรแกรมพัฒนาชีวิตสำหรับครอบครัวตามหลักพุทธจิตวิทยา โดยผู้วิจัยก็คือคุณมนัสนันท์ประภัสสรพิทยาหรือคุณลิ้วนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าชื่อเรื่องเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไรบ้าง มันบ่งบอกว่าผู้วิจัยต้องการศึกษาเกี่ยวกับอะไร ก็คือต้องการศึกษาเกี่ยวกับโปรแกรมพัฒนาชีวิตสำหรับครอบครัว และต้องการศึกษาจากใคร ผู้วิจัยเนี่ยได้นำชุดกิจกรรมเนี่ย ในโปรแกรมมาทำการโฟกัสกลุ่มเพื่อประเมินและวิพากษ์คุณภาพของเครื่องมือจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญจำนวนห้าร้อยคน ศึกษาแบบใด งานวิจัยชิ้นนี้เป็นการวิจัยแบบคุณภาพ หัวข้อต่อไปก็เป็นในเรื่องของคำถามวิจัย คำถามวิจัยก็จะล้อมาจากชื่อเรื่องงานวิจัยนะคะ โดยทำให้มันเป็นประโยคคำถาม ในที่นี้จะเติมคำว่าอย่างไรเข้าไป ดังนั้น คำถามวิจัยของงานวิจัยนี้จะชื่อว่าโปรแกรมพัฒนาชีวิตสำหรับครอบครัวตามหลักพุทธจิตวิทยาเป็นอย่างไร หัวข้อต่อไปก็คือวัตถุประสงค์ของการวิจัย งานวิจัยชิ้นนี้มีวัตถุประสงค์อยู่ด้วยกันสองข้อก็คือเพื่อศึกษาแนวคิดทฤษฎีการพัฒนาชีวิตสำหรับครอบครัวตามหลักจิตวิทยาและหลักพุทธศาสนา และข้อสองก็คือเพื่อสร้างและประเมินโปรแกรมพัฒนาชีวิตสำหรับครอบครัวตามหลักพุทธจิตวิทยา โดยวัตถุประสงค์เนี่ยเขาก็จะมีแค่สองข้อจะไม่จะตอบงานวิจัยของเขามันจะไม่เยอะจนเกินไป โดยสังเกตได้ว่าวัตถุประสงค์ที่ผู้วิจัยตั้งเนี่ยมันจะสอดคล้องกับคำถามวิจัย ซึ่งครอบคลุมและเป็นการขยายรายละเอียดของปัญหาวิจัย และบอกรายละเอียดและขอบเขตทำให้เราได้ทราบว่าความสำเร็จที่ต้องการของงานวิจัยชิ้นนี้ที่ผู้วิจัยต้องการเนี่ยคืออะไร ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์เนี่ยชี้ว่าผู้วิจัยทำการศึกษาเกี่ยวกับเกี่ยวกับครอบครัว ก็จะมีการหาทฤษฎีแล้วก็หลักธรรมที่เกี่ยวข้องมาทำการทบทวนวรรณกรรม และอีกทั้งยังมีการศึกษาเครื่องมือเพื่อจะนำมาสร้างแล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินคุณภาพเครื่องมืออีกด้วย หัวข้อต่อไปทีนี้ลองมาดูว่า จากการที่ผู้วิจัยได้ทบทวนวรรณกรรมแล้วมีแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวกับทางจิตวิทยาและเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาอย่างไรบ้าง ท่านสมคิดจะมาเล่าให้เราฟังกันค่ะ นมัสการค่ะท่านสมคิด
ขอบคุณคุณเจี๊ยบสำหรับ การนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ ต่อไปนี้ก็จะมาดูทฤษฎีและหลักธรรมที่ใช้ในงานวิจัยเล่มนี้นะครับ การสร้างบ้าน ที่มั่นคงต้องอาศัยหลักฐานก็เช่นเดียวกันนะครับ การทบทวนวรรณกรรมก็คือการสร้างหลักฐาน ของงานวิจัยให้มีความน่าเชื่อถือนะครับ จากงานวิจัยเล่มนี้ที่ได้ไปศึกษามามีการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องห้าด้านคือ หนึ่ง ทฤษฎีเกี่ยวกับการพัฒนาครอบครัว สอง หลักธรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาชีวิตสำหรับครอบครัว สาม แนวคิดการพัฒนาชีวิตสำหรับครอบครัวตามหลักจิตวิทยา สี่ แนวคิดกระบวนการสร้างโปรแกรมพัฒนาชีวิตตามหลักพุทธจิตวิทยา และ ห้า วิธีการวัดและประเมินการพัฒนาชีวิตตามหลักของภาวนาสี่นะต่อไปก็ขอเชิญทุกท่านได้ฟังรายละเอียดเป็นลำดับต่อไป ขอ ให้โยมให้คุณพรทักษะอ่อนได้ กล่าวรายละเอียดให้พวกเราได้ฟัง
ขอบพระคุณท่านสมคิดค่ะ หนึ่งแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับพัฒนาการครอบครัว หนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายของครอบครัว เป็นการศึกษาความหมายของครอบครัวจากนักวิชาการหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็น จอร์จ ปีเตอร์ เมอร์ด็อก ออร์เซน แอนด์ ดีเฟรน เออร์เนสต์ ดับเบิลยู เบอร์เกส แอนด์ ฮาเวเจ ร็อกกิง พระพรหมคุณาภรณ์ ปอประยุตโต ก่อสวัสดิ์พาณิชย์ หนึ่งจุดสอง ทฤษฎีพัฒนาการครอบครัว Family Development Theory Dual Element Marriage and Family Relationships พัฒนาการของครอบครัว ระยะของพัฒนาการครอบครัว พัฒนากิจ
หัวข้อที่สอง หลักธรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาชีวิต ในครอบครัว หลักธรรมที่มาใช้ในงานวิจัยเล่มนี้ก็ประกอบด้วยพรหมวิหารสี่ หลักไตรสิกขา แล้วก็แนวทางการบูรณาการหลักไตรสิกขาเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ พร้อมกับนำหลักธรรมอีกข้อหนึ่งคือโยนิโสมนสิการ มาใช้ในงานวิจัยเล่มนี้ด้วยนะ หลักพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไตรสิกขาสามศีลสมาธิปัญญาและ มีการนำหลักอิทธิบาทสี่มาใช้คือฉันทะ ความ พอใจความสนอกสนใจวิริยะความภาคเพียร จิตตะ ความ เอาใจใส่วิมังสาและก็ความขวนขวายนะ อันนี้ก็คือหลักธรรมที่นำมาใช้ในงานวิจัยเล่มนี้
แนวคิดการพัฒนาชีวิตสำหรับครอบครัวตามหลักจิตวิทยา ศาสตราจารย์แบนดูราแห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดประเทศสหรัฐอเมริกา แนวคิดของแบนดูรา เป็นทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมของอัลเบิร์ต แบนดูรา Social Learning Theory เสนอว่าเราเรียนรู้พฤติกรรมทางสังคมโดยการสังเกต และเลียนแบบพฤติกรรมของผู้อื่น ท่านเน้น ความสำคัญ ของของการเรียนรู้แบบการสังเกตหรือเรียนรู้จากตัวแบบ หรืออาจจะเป็นได้ทั้ง ตัวบุคคลจริงๆ เช่นครูเพื่อน หรือจากภาพยนตร์โทรทัศน์ การ์ตูนการเรียนรู้โดยการสังเกตประเภท ประกอบด้วยสองขั้นคือขั้นการรับมา ซึ่งการเรียนรู้เป็นกระบวนการทางพุทธพุทธิปัญญา และขั้นการกระทำ ตัวแบบที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของบุคคล มีทั้งตัวแบบในชีวิตจริง และตัวแบบที่เป็นสัญลักษณ์ค่ะ
ต่อไปมาดูเกณฑ์เกี่ยวกับการวัดในงานวิจัยเล่มนี้นะครับ งานวิจัยเล่มนี้เนี่ยจะใช้เกณฑ์วัดสองอย่างนะครับ ก็คือหลักภาวนาสี่แล้วก็วัดโดยอาศัยคุณสมบัติของผู้ที่บรรลุธรรมไปแล้วนะครับ การวัดตามหลักของภาวนาสี่ก็คือการวัดกายภาวนา ศีลภาวนา จิตตภาวนา ปัญญาภาวนานะครับ แต่ว่าการวัดในงานวิจัยเล่มนี้จะวัดกายภาวนา ศีลภาวนา จิตตภาวนา และปัญญาภาวนาที่มีอยู่แล้วใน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 งานวิจัยนะครับ แล้วก็หัวข้ออีกหัวหนึ่งข้อหนึ่งก็คือจะอิงอาศัยคุณธรรมของที่ของผู้ที่บรรลุแล้วนะครับ มาเพื่ออ้างอิงในการวัดนะครับ ต่อไปก็ขอเชิญฟังรายละเอียดหัวข้อต่อไปจากคุณกุ้งนะครับ
ขอบคุณค่ะท่านสมคิดค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงนิยามศัพท์นะคะ นิยามศัพท์เนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันคือ หนึ่ง นิยามเชิงทฤษฎีของตัวแปร เป็นการอธิบายความหมายของตัวแปรที่ต้องการศึกษานะคะ แล้วก็ข้อสองนะคะ ก็เป็นนิยามเชิงปฏิบัติการของตัวแปรค่ะ เป็นการอธิบายความหมายของตัวแปรในรูปของพฤติกรรมหรือการกระทำอะค่ะ ตัวแปรนะคะในวิจัยนี้นะคะ ได้แก่โปรแกรมพัฒนาชีวิตสำหรับครอบครัวค่ะ งานวิจัยนี้มีประโยชน์อย่างไรค่ะ สามารถจะนำงานวิจัยนี้นะคะ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาครอบครัวนะคะ ให้มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ช่วยส่งเสริมให้ครอบครัวอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ให้พ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูก พ่อแม่จะได้มีความเข้าใจในพัฒนาการของลูกในแต่ละช่วงวัย เพื่อจะส่งเสริมพัฒนาการให้เหมาะสม มีการใช้เวลาร่วมกัน สื่อสารกันมากขึ้น รวมถึงปลูกฝังให้เด็กมีความกตัญญู มีการแสดงออกในเรื่องของความรักต่อพ่อแม่ และผู้อื่นมากยิ่งขึ้น และแต่แต่ละคนในครอบครัวนะคะ ก็จะได้รู้จักแบบหน้าที่ความรับผิดชอบของตนที่มีต่อครอบครัว ซึ่งจะส่งผลให้ลดการเกิดปัญหาครอบครัว และสังคมในด้านต่างๆได้ด้วยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เอ่อ พี่อ้อจะมานำเสนอในหัวข้อ เอ่อ งานวิจัยนี้แก้ปัญหาใด เชิญพี่อ้อค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องกุ้ง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการวิจัยที่จะช่วยแก้ปัญหาใดๆนะคะ ทีนี้จากการที่ได้ศึกษาและอ่านงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยที่สามารถแก้ปัญหาโดยรวม เริ่มที่ครอบครัวโยงไปถึงสังคมและเศรษฐกิจ เพราะว่าเอ่อปัญหาต่างๆของครอบครัวที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าครอบครัวเนี่ยถือเป็นหน่วยย่อยของสังคมที่มีความสำคัญที่สุดเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคมประกอบด้วยพ่อแม่ลูกการอยู่ร่วมกันในครอบครัวเด็กหรือลูกหรือลูกๆเนี่ยก็จะเรียนรู้พฤติกรรมของพ่อและแม่โดยการสังเกตหรือการเลียนแบบการเรียนรู้เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกและพ่อแม่ซึ่งทั้งลูกและพ่อแม่เนี่ยก็มีอิทธิพลต่อกันและกันเพราะถ้าหากพ่อหรือแม่มีพฤติกรรมหรือการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมเด็กๆก็จะทำตามดังนั้นพ่อแม่ควรมีแนวทางการดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องปฏิบัติในสิ่งที่ดีเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกๆแนะนำและฝึกอบรมลูกให้มีหลักธรรมในการดำเนินชีวิต ทีนี้ เอ่อด้วยการที่เราสร้างโปรแกรมพัฒนาชีวิตเนี่ยสำหรับครอบครัวตามหลักพุทธจิตวิทยาวิทยาเนี่ยค่ะก็เป็นการบูรณาการหลักพระพุทธศาสนากับหลักจิตวิทยานำมาใช้พัฒนาชีวิตสำหรับครอบครัวก็จะเกิด ทำให้นะคะ ปัญหาสังคมต่างๆเนี่ยลดลงไม่เกิดขึ้นหรือ หรือจนกระทั่งเนี่ยอาจจะไม่มีเลยไม่ว่าจะเป็นในด้านความสัมพันธ์ของครอบครัวที่ลดลงความอบอุ่นที่ลดลงรวมถึงปัญหาความยากจนการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรความรุนแรงอบายมุขการสื่อสารเด็กและผู้สูงอายุที่ถูกทิ้งก็จะลดน้อยลงนะคะทีนี้มาดูนะคะว่างานวิจัยนี้เนี่ยพัฒนากลุ่มวัยใดตามทฤษฎีของอริกสัน งานวิจัยนี้เนี่ยนะคะมุ่งเน้นพัฒนากลุ่มวัยเด็กตอนกลางคือช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ปีซึ่งเป็นระยะเอาการเอางานแย้งปมด้อยตามทฤษฎีของเอริกสันโดยระยะนี้เนี่ยเด็กก็จะเรียนรู้ที่จะอ่านเขียนการคำนวณคณิตศาสตร์พื้นฐานและทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองครูเนี่ยก็จะเริ่มมีส่วนสำคัญในวัยนี้เพื่อนก็จะมีความสำคัญมากขึ้นและก็เป็นส่วนสำคัญในความภูมิใจในตนเองเด็กต้องการการยอมรับจากสังคมและรู้สึกภูมิใจเมื่อทำเป้าหมายสำเร็จเมื่อได้รับการยอมรับก็จะมีบุคลิกภาพที่มั่นคงการถือตนเป็นใหญ่เริ่มหายไปนะคะมาดูความสามารถทางความคิดนะคะถ้าเด็กได้รับการสนับสนุนในความคิดริเริ่มก็จะทำให้เกิดความขยันและมั่นใจในความสามารถของตนเองในการทำให้ประสบความสำเร็จในทางตรงกันข้ามหากไม่ได้รับการสนับสนุนถ้าจากครอบครัวหรือครูจำกัดความคิดริเริ่มทำให้เด็กรู้สึกต่ำต้อยไม่มั่นใจในความสามารถของตนเองและอาจไม่สามารถเข้าถึงศักยภาพของความสามารถของตนเองดังนั้นถ้าเด็กไม่สามารถพัฒนาทักษะบางอย่างที่สังคมต้องการเช่นความสามารถทางด้านกีฬาอาจทำให้เด็กรู้สึกต่ำต้อยความล้มเหลวบางส่วนจำเป็นต่อการพัฒนาของเด็กๆด้านความอ่อนน้อมถ่อมตนความสมดุลระหว่างความขยันกับความถ่อมตนจึงจำเป็นหากลักษณะนี้เกิดความสำเร็จจะทำให้พัฒนาลักษณะคือความสามารถดังนั้นจึงเป็นผล ทำให้ผู้ทำงานวิจัยเลือกวัยนี้เพราะเป็นวัยที่เหมาะสมในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและเริ่มฝึกการเรียนรู้ คิดวิเคราะห์ วัยนี้จะได้รับการสนับสนุนความคิดริเริ่ม แล้วก็จะทำให้เกิดความขยันและมั่นใจในความสามารถของตนเอง ในการทำให้ประสบความสำเร็จ โดยพ่อและแม่เป็นต้นแบบคอยแนะนำสั่งสอน และก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเด็กๆนะคะ งั้นอันนี้ก็คือมีแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณพี่อ้อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ฟังจากพี่ๆสมาชิกได้นำเสนอกันแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง แต่พวกเรายังมีความเห็นเพิ่มเติมจากกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ การอ่านวิจัยของเรื่องนี้ทำให้กลุ่มได้มองเห็นองค์ความรู้ในการจะมาประกอบร่างในการวิจัยหลากหลายมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะต้องเป็นการหาปัญหา ตั้งวัตถุประสงค์ ทบทวนวรรณกรรมในด้านต่างๆการดำเนินการวิจัยรวมถึงสรุปให้ได้ว่าผลวิจัยมีประโยชน์หรือเปล่านะคะ ซึ่งในแต่ละหัวข้อจะมีเบื้องหลังด้วย หลักที่ต้องพิจารณาในการเขียนหรือทำออกมา เพราะจะเป็นไปตามหลักไม่ใช่หลักของผู้วิจัยนะ ไม่ใช่หลักใจของผู้วิจัยนะคะ อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ การวิจัยนี้เป็นการทำวิจัยทำให้คนคนเราได้มีกระบวนการออกมา ออกมายังไง อนาคตสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์คือในที่นี้ก็คือหมายถึงสามารถนำโปรแกรมไปใช้จะส่งผลต่อให้เด็กและครอบครัวมีจริยธรรมมากขึ้น เมื่อหน่วยฟั่นเฟืองเล็กๆนะคะของสังคมหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งนะ เริ่มต้นได้ดีก็จะค่อยๆส่งผลให้หน่วยอื่นๆส่งผลกระทบต่อสังคมทำให้เกิดคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมด้วยนะคะ ข้อที่สองนะคะ จากข้อแรกเลยนะ เนื่องจากการทำวิจัยครั้งนี้เป็นวิจัยเชิงคุณภาพ ในอนาคตก็จะมีการทำการวิจัยแบบกึ่งทดลองเพิ่มเติมด้วยนะคะเอ่อก็จะได้แบบข้อมูลชัดเจนมากขึ้น แล้วก็เห็นมากเห็นภาพมากขึ้นด้วยอันนี้นะคะ ข้อที่สามจะเห็นได้ว่าผู้วิจัยจะให้ข้อเสนอแนะได้ว่าควรศึกษาโดยขยายจากครอบครัวเล็กไปสู่ครอบครัวใหญ่หรือเปล่านะคะ อาจจะประกอบด้วยปู่ย่าตายายอะไรประมาณนี้เอ่อทางกลุ่มก็เลยมีความเห็นกันว่าสามารถศึกษาต่อในช่วงอายุอีกก็เช่นแบบเอ่อสิบสามถึงยี่สิบปีอะไรประมาณนี้ เป็นช่วงที่ค้นพบอัตลักษณ์นะคะเอ่อของตนเองแย้งว่าตนเองไม่เข้าใจตรงไหน เป็นช่วงที่มีช่องว่างระหว่างวัย ของผู้ปกครองสูงมากๆ คือช่วงนี้เลย เนื่องจากเด็กก็อยู่ในช่วงค้นหาตัวเองด้วยว่าตัวเองจะไปทิศทางไหน ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองนะก็ก็จะอยู่ในช่วงของวัยกลางคน กลางคนก็คือวุ่นวายกับการทำงาน วุ่นวายกับการหาเงิน รวมถึงครอบครัวแบบบางทีก็อาจจะ มีปัญหาชีวิตคู่บ้าง พ่อแม่ก็เป็นปัจจัยอีกสำคัญหนึ่งประการหนึ่งด้วยนะคะ ถ้ามีการวิจัยโดยจัดทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวก็จะสื่อสารกันมากขึ้น อาจจะช่วยลดความขัดแย้งและความเข้าใจในตนเองชัดเจนมากขึ้นด้วย รู้ว่าแต่ละคนควรปฏิบัติตนอย่างไรในช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็คือข้อเพิ่มเติมแล้วก็ความคิดเห็นจากสมาชิกในกลุ่มนะคะ ขอบคุณพี่ๆทั้งหกท่านรวมทั้งท่านสมคิดด้วยนะคะ ก็จะมีคำถามอะไรหรือสามารถสอบถามได้หลังพวกเรา present หรือว่านำเสนอได้วันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ
หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากัน รักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอน หวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดี หนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกัน ชอบเหล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดี พี่น้องล้วนมีน้ำใจ